ต้นต้น
จะงงชื่อ
เอ้ยมันไม่เอาบีเอสลง
จาสองจริงด้วย คุณเพชรเอาเอาคุณเพชรมาแทนผมก่อนไหม ลงลงเอาลงมาหลอกมันกัน
ไม่เดี๋ยวผมลืม
เออเพชรก็กลัวแบบพลาดเหมือนกัน อย่าเลย เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ตอนเนี้ยถ้ามันไม่เอา บี เอส ลง
คุณบะเอ้ยคุณแม็กเปลี่ยน
อืม
ใครใส่เทอริโบมาบ้างนะคอสตูมอ่ะ
ทับยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นเป็นกันแสง
โอเคโอเค
กันแสงหนึ่ง
โอเค
แล้วก็กันลมกัน skill อย่างละสาม
โอเคโอเคได้อยู่
อืมอืมพาสองกับอันนี้แหละ
แล้วนินจานินจามีตัวแรกกับตัวท้าย เวลาบอกว่าตัวไหนเข้าเข้าวงมานี่บอกผมเลยนะ
อ่าไอไอ
หน้าตาแม่งเหมือนกันเลยเนี่ย
แม่งแล้วมัน แต่งเหมือนกันด้วยอ่ะ
ไปไป
ไอคนต้นกับเยี่ยมอยู่กลาง
มา
ยี่สิบวิ
มา
ผมใส่มาทั้งคู่อ่ะ
<laughs> โอเค
สู้ๆทุกคน
เราทำได้
เราทำได้
เราทำได้เราทำได้เราทำได้
โอ้
เอาสมาธิสมาธิ แบบนี้ครับ
สู้ๆครับ
ครับขอบคุณครับ
เปิดมาสักเสียงเลยนะ
เตสองโอเค
เรากดบัฟกดบัฟ
ผมจะเปิดด้วยเงา Steel Heart นะ
ครับครับ
อ่าอ่า
กดบัฟนะกดบัฟ
รอกดรอกด
กด buff สามอันนะแล้วก็ root อันนึง รูนในตัวอันนึง
เอ้ยนินจามัน skill ไฟละ
ผมเปิด Steel Heart แล้ว
นั่งสมาธิ
ผมเปิดคือลงข้างหน้า
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
ผมเปิดก่อนไปก่อนนะอันแรก
นินจาอยู่ข้างหลังนินจาอยู่ตรงผม
ตอนนี้ละ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยนินจาอยู่ข้างหลังเหรอ
นินจาอยู่โย่ที่ตกใจเลย
ระวังระวังระวังพี่ระวังพี่
ใจเย็นนะใจเย็น
ระวังระวังคุณโย
มองนะมองนะมองนะคุณแม็กดิดมองดิดมองดิดมอง
มองมอง
โอเปอร์โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
ดิดมองดิดมองไว้ดิดมองไว้ดิดมองไว้เอา
ผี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 
ดัน
โดน
ดิดมองดิดมอง
มอง
สวย
ตายตาย
มองสวย
สวยสวย
ตาย
คุณแม็กคุณแม็กระวังคุณแม็
ระฆังต่อระฆังต่อ
โดนพี่แม็กโดน
กระวัง
สวยสวย
โอเคโอเคโอเค
พี่แบงค์พี่แบงค์
ตัวติดสองตัวแล้วมั้ง
พี่แบงค์ระวังพี่
เอ้ย
เปิดโล่ใหม่เปิดโล่ใหม่
ระวัง
เอาเซนขึ้น
นินจาจะตายนินจาจะตาย
ระวังผีระวังผี
เออคุณโย่คุณโย่
เคลลี่เคลลี่
คุณโย่ระวัง
ผมโดนผมโดน
แบงค์โดน
ผมโดนแป๊บนึงนะมอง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 จับมอง
เดี๋ยวผมชุบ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 พี่ ระฆังแล้วระฆังแล้ว
จับมองหน่อยจับมองหน่อยขอโล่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 
เคมองสวยคุณโย่ระวังนะคุณ
สวยสวยสวย
เขาเซนไม่รีเขาเซนไม่รี
โย่
อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง
เปิดโล่
พี่แบงค์ตาย
โล่แล้วโล่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แบงค์ผมชุบผมชุบ
โล่มันจะตาย
ผมหาพี่แบงค์ไม่เจอผมหาพี่
ที่นินจาอยู่ที่นินจาอยู่
นินจา
แบงค์ไม่เจอ
ที่นินจาอยู่ที่นินจาอยู่
จะตาย โอเค
ผมอยู่ตรงกลาง
มองมันตื่นมองมัน
ยืนไม่ไหว
น้องตื่นน้องตื่นน้อง
ตื่น
แบงค์อยู่ไหน
ผีผีผี
เอ้ยคุณแบงค์ระวังคุณ
ทุบแล้ว
ผีคุณแบงค์
แบงค์ระวัง
ทุบแล้วแอน
ผี
ไม่มีโล่ไม่มีโล่ไม่มีโล่
ชุบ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 พี่แบงค์ชุบพี่แบงค์ชุบพี่แบงค์ โอเปอร์สาม
ทุบแล้วแอนทุบแล้วแอน
โอเคนินจามัน
สองหนึ่ง
โล่ด้วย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 โล่
ตาย มองมองต่อ
โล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 พี่
ที่นินจาอยู่เซน
พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์อยู่ไหน
โลแล้ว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 
พี่แบงค์ระวังพี่
ติวฮัท
ผมหามองผมหามอง
ผีผีผีพี่
ระวังนะระวังระวัง
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีผมไม่ใช่
คุณแม็ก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 
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์โอเปอร์
ผีผม
ระวังระวัง ระฆังต่อ
มอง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 
เป็นขึ้น
พี่แบงค์ลึกไปว่ะพี่
ดิดมอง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 
เออตอนนี้พี่แบงค์ลึกมาคนเดียวเลยนะ
แบงค์ระวัง ผมจี้มองให้โยผมจี้มองให้โย
ระฆัง
พี่แบงค์ระวังพี่แบงค์ระวัง
ผมโดนจับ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 
มองแตกมองแตก
โอเคสวยคุณโย
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์โอเปอร์
เชนขึ้น
พี่แบงค์ระวังต่อย
ผมโดนจับนะ
ผมอยู่
ต่อย
ผมโดนจับนะ
กับหมอผมอยู่กับหมอ
มองตื่นมองตื่น
พี่แบงค์ตาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาโล่บอก
สามนาที
ติวฮัท
มองหนีนะมองหนี
พี่แบงค์ชุบพี่ชุบระฆัง
มองหนี
เปิดโล่โล่
โอเปอร์ส
มองหนี
โอเคสวย
ามสอง
แตกมอง
สวย
หนึ่งคุณโยกกดไว้คุณโยกกดไว้
แตก มองบางมากมองบางมาก
เออคุณโยกดคนเยอะๆเลย
มองบางมากมองบางมาก
พี่แบงค์โดนจับ
คุณแม็กคุณแม็กระวัง
เอาเลย
มองตื่น
คุณแม็ก
พี่ในวงนั่นแหละ
มองตื่น
คุณแบงค์
ผมโดนจับรัวๆโดนจับรัวๆ
โอเปอร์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 ล้างโอเปอร์ล้าง เคลลี่ให้แล้ว
คุณแม็กระวัง
เชนขึ้น
เคลลี่แล้ว
โอเคโอเค ผมต่อยต่อย
คอน
เออ
ต่อย
เซนขึ้นขึ้นติวฮัท
นั่นแหละพี่แบงค์ต่อยตาย
พูม่า safety
แตกมอง
ตาย
พี่พูม่า safety
แตก
ต่อยเสกก็ได้
มองแตก
ระฆังต่อ
พี่แบงค์ระวังพี่แบงค์ระวัง
ผมโดนจับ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  ผมโดนจับ
คุณแบงค์ระวัง
ผมช่วยโยผมช่วยโย
เปิดโล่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 
คุณแบงค์ระวัง
ผมมาช่วยอยู่ในวง
เคลลี่เคลลี่ ระฆังอยู่ระฆังอยู่
ผมต่อยอยู่ต่อยอยู่ ต่อยอยู่
คอนเซนขึ้น
มองตื่น
ต่อยอยู่
พี่แบงค์
มองตื่น
ต่อยมองต่อยมองต่อย
ตาย
มองต่อยผมจี้มองโย
ตาย สาม
พูม่า safety พี่
ติว
เอ้ยคุณโยระวังคุณโย
ชุบชุบ
โยโดนพี่โยโดน
จี้มองโย
เกพี่สวยสวย
ขึ้นคอนเซนขึ้น
ตายตายตาย
สวยสองตัว
เอาโล่ไหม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 
นั่นแหละเสกเสก
เอาเอาโอเปอร์โอเปอร์โอเปอร์ต่อ
เอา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 
กดไปเลยพี่กดไปเลย
โอเปอร์ต่อโอเปอร์ต่อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยกำลังดีเลย
โล่แล้วโล่แล้ว
คอนเซนขึ้น
จี้มองโยจี้มอง
ดิดมองดิดมอง
นินจา
จี้มองโยจี้มอง
ต่อยมอง
นั่นแหละมองตายมองตายนินจาอีกตัวหนึ่งกำลังจะ
โยมองจะตายแล้วมองตายมองตาย
นินจานินจา
ตาย ตาย
จาอยู่ติวฮัท
มีโล่ใหม่มีโล่มีโล่เอาโล่นะหรือว่าเรามอง
เออคุณแบงค์ระวังคุณแบงค์
ผี ผมโดนผีผมโดนผี
เรามองเกิดมองโล่
พี่แบงค์ระวังด้วย
โอเคโอเครอรอรอ
คุณแม็กคุณแม็ก
พี่แม็กโดนพี่แม็กโดน
โอเปอร์โอเปอร์คุณแม็กระวังคุณแม็กโอเปอร์โอเปอร์
ระวังผีระวังผี มองตื่นมองตื่น
มองมองต่อยต่อยผมมองต่อยผม
พี่แบงค์
เปิดโล่เปิดโล่
นั่นแหละสวย
ตายตายตาย
จี้มองโยมองแตก
ตาย
นินจานินจา
เสกมันมั่วผมเสกมันมั่วผมเสกมันมั่วผม
คุณโยระวังคุณโยระวัง
ติวฮัทขึ้น
ได้ครับได้ได้ได้
เป็นใจกับผมเป็นใจกับผมเป็นใจ
พี่แบงค์พี่แบงค์เลื่อนรถ
ตัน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 
ผมโดนจับผมโดนจับ
โอ้ยคุณแบงค์ตายคุณแบงค์ตาย
โอเปอร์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 
คุณแบงค์
ตายตรงไหนวะ
คอนเซนขึ้น
ระฆังแล้วพี่ พี่แบงค์อยู่ตรงไหนวะ
ต่อยต่อย
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
พี่แบงค์อยู่นี่เพงอยู่นี่เพงอยู่นี่ ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
สวย
นินจาตายนินจาตายนินจาตาย
ตาย
มองต่อมองมองนั่นแหละมอง
นินจาตาย
มองอยู่มอง
ตาย
สวยสวย
อยู่มอง
จี้
ตาย
นินจา
มองจี้มองแล้ว
ตายตัว
เสกก็ได้
จี้มองแล้ว
พี่แบงค์ระวังพี่แบงค์ระวัง
พี่แบงค์พี่แบงค์โดนพี่
พี่แบงค์
โอเปอร์ หนึ่งนาที
มองตื่นมองตื่นเปิดโล่
มองตื่นมอง
ตื่นหมด
โอเปอร์ต่อโอเปอร์
ตื่น
นั่นแหละ
ต่อ
มองตื่นมองตื่น
คอนเซนขึ้น
พี่แบงค์ระวังพี่แบงค์ตาย
เฮียโดนนินจาจับสองตัวเลยเป็ด
พี่แบงค์ผมชุบ
ติวฮัทขึ้นกับ
เอ้ย
มอง
เฮ้ย
ที่นินจา
แตกมอง
มันตาย
อยู่นินจาตาย
แตก
จะหมดแล้วนั่นแหละนินจาอีกตัวนึง
ระฆังระฆัง พระได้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 
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เออพา
พระ
นินจาโดน
พาพา
ได้พระได้พระได้
ช้อนนินจาโดนช้อนนินจาโดนช้อน สี่สิบห้าวินะสี่สิบห้าวินะ
ตื่นมันตื่น เย้สี่สิบวิ
น้องตึง
ที่นินจาอยู่ที่นินจาอยู่
มองตื่นมองตื่น
นินจาตายโอเคสวยมองอีกตัวหนึ่งนิดเดียว
เขาเต็มขึ้นเขาเต็มขึ้น
จีมองแล้วจีมองแล้ว
นินจาจะตาย นินจาตายมองตาย
ติวฮาร์ดขึ้น
ตายตาย
สวย
พระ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 หน่อยพระหน่อย
แต่
สวยสวยสวยนินจานินจา
พาได้ป่ะพาได้ป่ะพาได้ป่ะ
ผมใบในดงเลยผมใบในดงเลย
ผมจับพระผมจับพระผมจับพระจับพระแล้วจับพระแล้วจับพระแล้ว
ยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ
ไปมาแล้วผมตีพาแล้ว
ให้มันไป
นั่นแหละนั่นแหละ
ตีพาแล้ว
พระพระนั่นแหละพระจะตายพระ
ตีพาแล้วตีพา
พาอยู่
จะตาย
แล้ว
พาอยู่
เอามันเอามันเอามัน
ตีพาแล้ว
จะตายแล้วจะตาย
ตีพาแล้วพาแล้วพาแล้ว
พาอยู่
สิบห้าวิสิบ
ตายนะ
ตีพา
ห้าวิ
เอออย่างไงอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
อยู่ตีพาอยู่
กดมองตื่นมองตื่น
มองมองตื่นมองตื่นมองตื่น
มองตื่นมองตื่นมองตื่น
พี่แบงค์ระวังคุณแบงค์
มามามา
มอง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 
ระวังสิบวิ
สิบวิ save หน่อย save
มองมองมอง
สิบวิ
หน่อย
มองมอง
เจ็ด
สิบวิวิระวังสิบ
หก ห้า
มอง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 
วิ
สี่
มองมอง
วิ่งวิ่ง
สาม
มองแตกมองแตก
สองหนึ่ง
สวยสวย
มันชุบมันชุบทัน
สวย
มองตื่น
มันชุบทัน
เอ
มองตื่น
อ
เฮ้ย damage
สวย
เอออย่างเงี้ย
ไหนเท่าไหร่
เออ
ได้ดิ
ไปบ้าง
เดี๋ยวนะ
โอ้ยขาดขาดลอย
มันทำ damage
ขาด
ขาดลอยเลย
สวยสวยทุกคนสวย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 
damage มันตัวละร้อยสี่สิบล้าน
โหได้
ขาดลอยขาดลอย
damage มัน
สวยสวยสวยดีมาก
ครับไม่เชื่อครับ
เดี๋ยวมาจ้า
ขาดลอยบอกเลยว่าขาดลอยมองไม่ได้ทำอะไร
อย่าอย่าประมาทอย่าประมาทใจเย็น
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
เอออย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวบุรินทำแพ้อีก
เธอ
ใบเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราสวยแล้วเราสวยแล้ว
เดี๋ยวมัน
เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ตายบ่อยไป แต่ผมไอ้แค่นินจาสองตัวเข้าพร้อมกันผมไม่ไหวว่ะยืนไม่ได้เลย
ผมผมพยายามสะท้อนมันอยู่เมื่อกี้มันแตกหลายทีแล้วเห็นอยู่
ไม่เป็นไรคุณแบงค์พยายามยืนไหมผมจี้มอง
เออ ได้ได้ได้โอเคโอเค
มองไม่ได้ทำอะไร
โอเคโอเค
เมื่อกี้นินจามันแตกสะท้อนผมอยู่
ตะกี้ตะกี้ผมไล่จับมองเป็นหลักอ่ะจะให้เปลี่ยน
สวยแล้วสวย
ไม่ไม่เหมือนเดิมเหมือน
เมื่อกี้คือ
แล้วสวย
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สวยแล้วอ่ะเพชรว่า
นินจามันเข้ามานินจาต่อยได้
เล่นเหมือนเดิมเลยพี่
เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
เออ ดีเหมือนเดิม
โอเคโอเค
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
ไอ้ตีสวย ดีดีดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวไม่โดนตีเลยสบาย
สวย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 
โอเคโอเค
เมื่อกี้ damage เท่าไหร่
มันไม่มันไม่ค่อยยุ่งกับ
ได้ได้ได้
ผมว่า
ผมเลยนะ
ไม่ไม่
ไม่ค่อยมีใครใกล้ผมด้วย
ที่
damage เรา
ที่คุณแบงค์ตายนินจาเพราะว่าเศษเศษมันมีตัวหนึ่งมันใส่คาถาไอ้นั่นมาไง
เออแล้ว
มองอ่ะมองอ่ะต่อยผมไม่เข้า
กับพี่แบงค์โดนจับได้ปะ นิดนึง
จับผมโดนเสกจับ
เออโดนจับแล้วพี่แบงค์ต่อยไม่ได้
เมื่อกี้ผมที่นินจาเหมือนเดิมนะ แล้วแล้วแล้วนินจามันใช้ไฟ
เดิมเลยพี่พารถมันมียักษ์มาแล้วโดนแรง
คุณเพชรลองดูลองดูตัวผมตอนโดนมองต่อยอ่ะดูว่ามันเข้าไหม
เก้าวิเก้าวิเก้าวิ
เปลี่ยนพ่อค้าลง
มาเบียนมาเบียนมาเบียนมา
ผมเห็นไม่เข้า
โอเคโอเคสวยสวยสวยอย่างนี้สวย
ใครให้จี้ใครจี้ใคร
พ่อค้า ที่พ่อค้าคุณโย
เหมือนเดิม เออ
ที่พ่อค้าอยู่ตรงกลางๆไว้ผมจะพยายามยืนตรงกลางๆนะ
รอกด buff รอกด buff รอกด buff
ได้ได้กดปั๊บนะกดปั๊บนะ
ที่พ่อค้าจะดีเหรอ
กดปั๊บ
พ่อค้าเลือดเจ็ดล้าน
ก็ขอที่ได้ที่ได้
กำลังกดรูน
โดนอยู่ ผมขึ้นติวฮาร์ดให้ก่อนนะ
โอเคผมขอเพื่อลมนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนึงนะ
ลมลมลม
มันยังไม่มายังไม่มารอก่อนรอก่อนไม่ต้องรีบ
วางป้อมลอย
ใจเย็นใจเย็น
คุณแม็กระวังคุณแม็กระวังโดนดิส
ผมยังไม่กดนะรอมันมาก่อนรอมันมาก่อน
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
โอเคติวฮาร์ดขึ้นครับเดี๋ยวคอนเซนต่อ
เขาขามันเซตอะไรวะบุรินดูให้หน่อยดิต่อยได้ใช่ปะ
พ่อคะ
พ่อค้ามัน ขาจี้ได้พ่อค้าจี้ได้พ่อค้าต่อยได้
ระฆังแล้วระฆังแล้วระฆังแล้ว
พ่อค้ากัน
ตีได้พี่แบงค์มันโม่เลย
โอเปอร์ต่อโอ
เออใช่
พ่อค้า
เปอร์ต่อ
มันมิก
ผมต่อยนินจาอยู่ผมต่อยนินจาอยู่
เออสวยสวยนั่นแหละ
พี่แบงค์จีจีโดน
พ่อค้าจะตายพ่อค้าจะตาย
ผมกดแล้วครับ
เขาขาโดนเขาขาโดน
นั่นแหละสวยสวย
สวยสวยสวยโอ
สวยสวยมากพี่
เปิดโล่ใหม่เปิดโล่ใหม่
เปอร์ต่อโอเปอร์ต่อ
พี่แบงค์ระวัง
เค
พ่อค้าตื่น
พี่แบงค์
ลี่เคลี่
พ่อค้าตื่น
ระฆังแล้ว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 
ที่นินจาอยู่ที่นินจาอยู่
ต่อยนินจาอยู่ต่อย
โอเปอร์ต่อโอเปอร์ต่อ
เคเค
เปิดโล่ใหม่
โอเปอร์ต่อ
นั่นแหละนั่นแหละ
ดูเลือดให้ผมด้วยดูเลือดให้ผมด้วย
โดนจับผมโดนจับ
โอเคโอเค
ได้
คอนเซน
โอเปอร์ต่อโอเปอร์ต่อโอเปอร์ต่อ
เสร็จแล้ว
ผีผีเขาเนินผี
เออคุณโยระวังคุณโยระวังใคร
ระฆัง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 
ผีเขาเนินผีเขาเนิน
โดนผี พี่แบงค์พี่แบงค์โดนผีหรือเปล่า
พี่แบงค์โดนพี่แบงค์โดน
ที่นินจาอยู่ที่นินจาอยู่
คุณแม็กเลื่อนรถ
เขาหนีตาย
โดนผมโดนโดนผมโดนนินจาจับสองโดนนินจาจับ
โดนโดนคุณคุณแบงค์
กดภูมากดกดกดรีดักกดรีดักพี่แบงค์พี่แบงค์แป๊บนึงแป๊บนึง
ปล่อยคอนเซ็ปต์ปล่อยคอนเซ็ปต์แตกแตก
คนนี้มัน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมชุบนะชุบ
ชุบแรงชุบแรง
คุณโยระวังคุณโย
ระฆังระฆังพี่แบงค์ระฆัง
เต็มขึ้นเต็มขึ้นเต็มขึ้น
คุณแม็กคุณแม็กคุณแม็กเลื่อนรถ
ระวัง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 
แรงแรงที่ผาย
คุณแม็กคุณแม็ก
โอเคโอเคโอเค ผมถอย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 
เตกมันดิสผม
พี่แบงค์ระวัง
แป๊บนึงนะ
พี่แบงค์ระวัง
ยังไม่มานะ
นินจาก็
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมโอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
ต่อยต ต้องต่อยใคร
เปิดโล่นะ
ช่วย
ดูดเลือด
เปิดโล่นะ
ยังไม่รี
แล้วผมช่วยแล้ว
คุณโยระวัง
โยโดนพี่โย
คอนเทนยังไม่รีนะคอนเทนยังไม่รีนะ
ระฆังระฆังเคลลี่เค
พี่โยจะตาย
หนีออกมาก่อน
ลลี่เคลลี่
พี่แบงค์ตาย
พี่แบงค์อยู่ไหน พี่แบงค์
คอน
อยู่ตรงกลาง
ระวังพี่
เซนขึ้น
คุณโยระวังนะ
คอนเซนขึ้นคอนเซนขึ้น
ขอโรยพี่แบงค์ด้วยนะผมชุบแล้วนะ
เฮ้ยมันดิส
ทุบทุบ
ระฆังระฆัง
ผม
โล่แล้ว
มันผีผม
โอเปอร์โอเปอร์
เธอเธอระวังเธอระวัง
ผีผม
โล่โล่แล้วโล่แล้ว
ระวังโดนผีกันหมดปะเนี่ย
หนีแล้วผมหนีแล้วผมตายไปแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
ผมตาย
พี่แบงค์ระวัง
โอ้โหเฮียนินจาไม่เอาผมตัดเลยอ่ะ
คอนเซน
ต่อยแบบ บี เอส ก็ได้นะเมื่อกี้ บี เอสก็บาง
พี่ต่อยต่อยเอ้ยคุณแบงค์คุณแบงค์คุณแบงค์ระวัง
แบงค์จีจีโดนพี่
ผมชุบนะผมชุบนะพี่
โดนจับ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 แป๊บนึงโดนจับ
คุณแบงค์ระวัง
เดี๋ยวฮัดขึ้นเดี๋ยวฮัดขึ้น
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์โอเปอร์ ระฆังแล้วระฆังแล้ว
มันนั่งมันนั่ง
ต่อยต่อยไปเลยนั่นแหละบีเอส
นินจามันนั่งนินจามันนั่งนินจามันนั่ง
ต่อยไปเลยพี่
ก็ได้ บี เอส ก็ได้
ลองผีลองผีลองผี
นินจามันนั่งนินจามันนั่ง
ระฆังต่อระฆังต่อ โอเปอร์โอเปอร์เปอร์เปอร์
คุณแม็กเลื่อนรถนิดนึง คุณโย่เฮ้ยโดนหมดเลยโดนหมด
พี่แบงค์โดนพี่แบงค์โดนผี
ตาย
ไป
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เออไปหมดไปเปิดโล่เปิดโล่
โดนอะไรอ่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
คุณคุณแม็
ไม่
ชุบแล้วชุบแล้ว
กตาย
ตาย
ระวังระวัง
มาก่อน
คุณแม็กตาย
คุณแม็กคุณแม็ก
คุณแม็กก่อน
คุณแม็กชุบชุบ
เอ๊ะ
ผมชุบคุณแม็กไม่ได้
ตั้งโซนไหมตั้งโซนไหมกลับมาตรงกลางไหม
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางผมโดนจับ
คุณแม็กอยู่ไหนอ่ะ
คอนเซนขึ้นคอนเซนขึ้น
ตรงกลางโดนตัวเลย
คุณแม็กคุณแม็กเดินคุณแม็กเดินเดินก่อนเดินเดินระฆังระฆังแล้ว
เดินแล้วเดินแล้ว
พี่แบงค์ผมชุบนะผมชุบนะ
ชุบชุบและแองชุบและแองชุบและแองได้อยู่
แองแล้ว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 
ต่อยคุณโย่ระวังคุณโย่
พี่โยโดนพี่โยโดน
โยระวังพ่อค้าระวังพ่อค้าระวังพ่อค้าระวัง
เปิดโล่
เดี๋ยวฮัดขึ้นครับเดี๋ยวฮัดขึ้น
พ่อค้า
ผมโดนจับนะ
เนติดผมเนติดผม
โอเค
คุณแบงค์ระวัง
ต่อย
คอนเซนมาคอนเซนมาคอนเซนมา
โอ้ไม่ไหวผมวิ่งสี่
ต้องชุบอ่ะ
ชุบนะพี่ผมชุบนะ
นินจานินจาเลือดมันลดอยู่นะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบ
ต่อย
คุณ
ไปชุบไป
เลยต่อยเลยต่อย
มีผีนะมีผีระวังผีนะระวัง
คุณแม็กระวังคุณแม็กระวัง
เน
ผีนะ
ระวังผีระวังผีระวังผี
เนติดผมเนเนติดผม
คอนเซนยังไม่รีนะคอนเซนยังไม่รี
พี่โยโดนพี่โยพี่แบงค์
หา หานินจามันไม่เจอว่ะ
ไม่ทันทัน
คุณแม็กระวังคุณแม็กระวัง
หาก่อนผมผมหนีว่า หนีกันผมโดน
คุ้มครองพี่แบงค์หน่อยคุ้มครองพี่แบงค์หน่อยคุ้มครองพี่แบงค์หน่อย
ผมโดนมันดิสแล้ว พยายามช่วยอยู่พยายามช่วยอยู่
ผมต่อยนินจา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยสวย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
ตายต่อยนินจาตาย
นะ
เตียวฮาร์ดขึ้นเตียวฮาร์ดขึ้น
สวยสวยนั่นแหละ
กูมาสติระฆังแล้วพี่ระฆังแล้วโอเปอร์พี่แบงค์ระวังพี่
โลแล้ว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 
นั่นแหละนั่นแหละ
สวยสวยนั่นแหละ
ต่อยนินจาต่อยนินจาตัวแรก
คุณโยช่วยช่วยจี
พี่แบงค์อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินอย่าหนีพี่เดินหนีผมพี่
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
สวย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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใกล้ๆก็ได้นินจานินจา
โอเปอร์สามสอง
บีเอส
บีเอสบีเอสบีเอส
พ่อค้าหน่อยพ่อค้าหน่อย
ไม่ก็ต่อยพระเลย
เออใครก็ได้
โอเคจับพระนะ
นินจาตื่นนินจาตื่น
นินจาตื่นนินจาตื่น
เหลือหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เฮ้ยระวังพี่แบงค์ผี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 
คุณแม็กระวังคุณแม็ก
มีมือโลก
จับอีกแล้ว
โอเปอร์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 
พี่แบงค์ระวังนะมันตื่นหมดมันตื่น
อยู่
สี่สิบห้าวิ
โอเคโอเคโอเคต่อยนินจา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย
คุณแบงค์อยู่
ต่อย
พยายามช่วยคุณแบงค์อยู่อยู่รอบคุณแบงค์นะ
ใช่ใช่ใช่ปั๊ม damage ไปปั๊ม damage ไป
นินจากำลังจะเข้าไปนะนินจากำลังเข้าไป เสกก็ได้เสกก็ได้นั่นแหละนั่นแหละ
ผมพยายามผมโดนใบผมโดนใบ
ตื่นหมดสามสิบยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ
ต่อไปพี่ยิบเออ
ผมโดนจับผมโดนจับ
พี่แบงค์จะตายคุณเด๋อระวัง
พี่แบงค์อยู่ไหนวะ พี่แบงค์ระวังพี่
สิบห้าวิสิบห้าวิ
สิบห้าวิสิบห้าวิ
คุณแบงค์ระวังคุณแบงค์ระวัง
คุณแบงค์ระวังพี่
เปิดโลกเปิดโลก
สิบวิสิบวิเก้าแปด
วิ่งหนีวิ่งหนี
เจ็ดหก
พี่โยระวังพี่โยระวังหนี
สี่สามสองหนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยน้องปุ๊กปิ๊กได้เล่นน้องปุ๊กปิ๊กได้เล่น
คุณเด๋อ
สองร้อยสามร้อย
ไม่มันมีมันมีนินจาตัวนึงมันแอบไปนั่งเว้ยมันแอบไปนั่งแล้วมันจะ damage ขึ้นเยอะ
รอบนี้คุณแบงค์โดน
เมื่อกี้นี่คือไม่ได้โซนเลยอะไปไหนมั่วไปหมดเลยอะ
เออใช่เมื่อกี้มันไม่ได้โซนเลย
คือตามไม่ทันเลยอยู่ไหนก็ไม่รู้
ถ้าไปไกลไม่ต้องตามพี่แต่มันมาเอง
เออพี่แบงค์ต่อยตัวที่ใกล้ๆ
บุรินสองตัวเทพท่าหน่อยดีมันเป็น บี เอส อะไรอ่ะมันเป็น บี เอส อะไร
มันมันมันใส่โล่กันเวทแล้วก็ประดับกันเวทกับกันกายอย่างนั้น
คือเมื่อกี้ตัวมันบางมากเลยนะที่มันโดนไปอ่ะสภาพมันตายเลย
คล้ายๆมองอ่ะพี่มันก็เหมือนมองแหละเอาใหม่
ต่อยได้
ใช่
คุณโยต้องหาตัวเก็บคุณโยต้องหาตัวปั๊ม damage ให้ได้เมื่อกี้เราแพ้ damage
ผมผมผมโดนเสกจับครับผมโดนเสกจับ
โอเคโอเคได้
โอเคเดี๋ยวผมไปจี้น้องปุ๊กปิ๊กเป็นหลักเพราะว่าเหมือนมันจะแอบไปนั่งแล้วมัน damage
ใช่ใช่เมื่อกี้มันแอบมานั่งพี่
ได้
ใช่ใช่เห็นแล้ว
งั้นงั้นให้ผมจับ
เอาไหมเอา
เศษเศษ
ใช่จับเสกไว้ดีกว่าไหม
เอาเอาเสกมันออกไปหน่อยผมโดนเสกรัวๆ
ได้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 
พยายามลดผม
จับเสกจับเสกอ่ะจับเสก
ไอ้เสกกระทา
ผมจับผมจับเสกคาถานะ
จับมันออกนอกเกมเลยแม่งไม่ไหวอ่ะ
เปิดมา
ผมไปไล่นินจาตัวขวา ขึ้นหลัง
ได้ได้
แพ้ได้ผมเยอะนะ
เดี๋ยวได้อยู่พี่ประมาณประมาณร้อยหนึ่ง
โซนแถวๆที่เดิมนะตรงกลาง
ต้องโซนอ่ะต้องโซนให้คุณด่าเล่นน่ะพี่ไม่งั้น
ต้องให้คนอื่นมันโดนป้อมอ่ะ
โซนตรงกลางดีกว่าเดี๋ยวผมไล่นินจาเอง
จับเสกคาถา
กดบัฟกดบัฟ
จับจับเสกคาถานะ
ได้ได้ได้
สี่วิสี่วิ เคบัฟ
มันนั่งกันแล้ว
มันนั่ง
รอ
เออมันนั่งแน่เลยว่ะ
มันนั่งมันนั่งพี่มันนั่งแล้วมันนั่งแล้วพีเคซันนั่ง
ไปเลยบ้างไปเลยบ้างผมติวฮาร์แล้ว
ป้อมตั้ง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 ป้อม
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์เปอร์
นั่นแหละนินจาโดนโดนอะไรไม่รู้
คอนเซนขึ้น
โอเปอร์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 
เสกเสกอยู่ต่อยเสกอยู่เสก
เคเคนั่นแหละต่อยให้หมดเลยคุณเด๋อระวังคุณเด๋อ
ลองผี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 
คุณแบงค์อย่าไปไกลคุณแบงค์อย่าไปไกล
พี่แบงค์ไกลเกินว่ะ
พี่แบงค์
แบงค์อยู่ไหนพี่
ผมอยู่ตรงกลางเลย
เปิดโลกเปิดโลก
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงกลางเนี่ย
ผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมอยู่ตรงกลางอยู่ตรงเสาพี่แบงค์อยู่ตรงเสา
อีกแล้วมันตามผมอีกแล้ว
โอเปอร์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 
โดนเสกจับโดนเสกจับต่อย
ตัดตัวนึงตัดตัวนึง
นั่นแหละนั่นแหละนินจาจะตาย
เปิดโลกเปิดโลก
นินจาอยู่นินจาโดนช้อนนินจาโดนช้อนโดนช้อน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอกจับมาแล้วเสกมันเอา
ต่อยต่อยต่อยสวย
นึงเค แล้วก็เก็บนินจาอีกตัวหนึ่งได้ปะ
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเคโอเคต่อย
สวยพี่แบงค์
พ่อค้า
สวยสวยสวยนินจาตัวขวามา
พ่อค้าดิพ่อค้าให้หน่อยได้ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เตะไปดีแล้วพี่พี่ไม่ได้เล่น
ใช่
ละครั้งแล้วละครั้งแล้ว
ระวัง
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
ต่อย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 
เสกจับอีกแล้วเสกจับอีกแล้ว
ผมไม่มีตัวให้ต่อย
จับอีกแล้ว
ต่อยพี่ต่อยตัวไหนก็ได้
ต่อยอยู่
เปิดโลก
เสกจับ
คุณโจหายตัวไปก่อน
คอนเซนขึ้นแล้วคอนเซนขึ้นแล้ว
คุณโยลองหายตัวไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้
ตั้งโซนไหนตั้งโซนไหนตั้งโซนไหนคุณโจออกไปก่อนออกไปไกลๆพี่แบงค์อยู่ตรงกลางพี่แบงค์อยู่ตรงกลาง
เออ ระวังนะ
พี่แบงค์แบงค์ผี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 
คุณแม็กคุณแม็กระวังคุณแม็กถอย
พี่แบงค์ชุบชุบชุบผมชุบผมชุบ
โดนผี
โยโดนพี่โยโดน
เอ้ยคุณโย
ถอยก่อนผมถอยแล้วผมถอยแล้ว
ต่อยนินจาไม่ได้ต่อยนินจาไม่ได้ต่อยนินจาไม่ได้ต่อยต่อย
คุณแบงค์ช่วยจี้หน่อยได้นั่นแหละ
ผมโดนจับผม
เปิดโลกเปิดโลกเปิดโลก
นินจามันนั่งนินจามันนั่งเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วนินจามันนั่งอยู่ข้างนอก
โอเปอร์พี่โอเปอร์เปอร์เปอร์ เคลี่ให้แล้วเคลี่ให้แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนินจา พี่แบงค์ระวังนะพี่แบงค์จะตายตาย
พี่แบงค์ชุบชุบเคลลี่แล้วพี่ระฆังแล้ว
หาขึ้น
โอเปิดแล้วโอเปิดโอเปิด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 ต่อเปิดต่อ
นั่นแหละนั่นแหละโชล่าจะตายเอ้ยนินจาจะตาย คุณแบงค์ระวังนะ
คอนเซนขึ้น
พี่แบงค์ตาย
พี่แบงค์ตาย
ไหนมันตีกูเนี่ย
คอนเซนขึ้นคอนเซนขึ้นคุณโยระวัง นินจา
ชุบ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 แล้วพี่ชุบแล้วพี่
นินจาตาย บี เอส บี เอส
บี เอส พี่ บี เอส บี เอส
รถเมื่อกี้
บี เอส เอา บี เอส บี เอส วิ่งไปนู่นต่อยอยู่ต่อยอยู่ต่อยอยู่
ดิดดิดเอาคุณแม็กคุณแม็กเอาโฟกัสพี่แบงค์คุณแม็กคุณแม็กโฟกัสพี่แบงค์คุ้มครองพี่แบงค์หน่อยคุ้มครองพี่แบงค์หน่อย ตัวไหนพี่แบงค์ชี้ชี้ชี้
คุณแม็กระวังคุณแม็กระวัง
คุณแม็กลองผี
ถอยถอย
โดนพี่แม็กโดน
ตายตาย
โอเคเด้งคุณแม็ก
ไม่ไม่ยังยังพี่แบงค์ยังไม่ตาย
ต่อยต่อย
ต่อยคุณแม็กพี่แบงค์ต่อยตัวไหนคุณแม็ก
โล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 แล้ว
หนึ่งเลยเสกตัวกลางอ่ะคุณแม็กมาผมหน่อย
คุณแม็กคุณพี่แบงค์ก่อนขอพี่แบงค์โฟกัสพี่แบงค์ก่อน
ต่อยผีเตกผม
เทเทเท
ตายตายจะตาย
พี่แบงค์ตาย
ผมจับ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมโดนจับผมโดนจับผมโดนจับ ชุบชุบชุบโอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์เปอร์เคเลียแล้ว
ผมจี้พีเคแซดอยู่
โลโลโล
หานินจาไม่เจอนะ
เน้นทำ damage ตรงกลางก็ได้นะถ้าสมมติเนี่ย
เออทำ damage ตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเนี่ย
เน้นทำเยอะๆหลายๆตัว
ตายแล้วตาย
พี่แบงค์ผมชุบผมชุบ
ผีปล่อยผี
หนึ่งนาที เหลือหนึ่งนาทีแล้วนะคุณโยคุณโยตาย
ตาย
ตายคุณโยตาย
ตายตายตาย
คุณโยมาตรงกลางไว้คุณโย ผมชุบไปแล้วผมชุบไปแล้ว
ผมหนีออกมาแล้วผมหนีออกมาแล้ว
พี่แบงค์
พี่แบงค์โดนหนักมากพี่แบงค์โดนหนักมากพี่แบงค์โดนหนักมากคุณแม็กดิดในดงหน่อยดิดในดงหน่อย
สี่สิบห้าวิ
พี่แบงค์ชุบ
สี่สิบห้าวิ
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
เฮ้ยระวังคุณแบงค์คุณแบงค์
ผีผี
ผมโดนผมโดนผมโดนถอยอยู่ถอย
ระวังระวัง
นี่นี่พี่แบงค์คุณแม็กคุณแม็กพี่แบงค์อยู่ข้างๆใกล้ๆผมนี่เสกมันป่วนอยู่
สามสิบวิ
พี่แบงค์ต่อยพี่
เปิดโล่เปิดโล่
อยู่ต่อยอยู่ตาย
ต่อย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 
นั่นแหละนั่นแหละต่อยอีกตัวนึง ขอแบบว่าจบแบบปิดได้หนึ่งตัวได้ปะ
เออแบบเป็นหนึ่งหนึ่งตัว
นินจานินจา
นี่นี่ใกล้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  ติดเกาะติดเกาะพี่ตัวนั้นติดเกาะ
สิบห้าวิ
นินจาต้องต้องผม
ผมโดนเตะจับอีกแล้ว
สิบวิสิบวิ
เสกจับเสกจับคุณแม็ก
แล้วคุณแบงค์
คุณคุณโยระวังคุณโยระวังคุณแบงค์ด้วยห้าสี่
เปิด
สาม
โล่เปิดโล่เปิดโล่
ต่อยใครได้ปะ
ต่อยได้ไหมต่อยได้ไหม โอ้โหร้อยห้า ร้อยห้าร้อยยี่สามร้อยเจ็ด วินเซนได้แล้วเดอด่าคุณเดอทำ damage ไม่ได้พี่แบงค์ทำ damage ไม่ได้
มันเยอะมากอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อย
เราต้องแก้เราต้องแก้ เอาไงดีพี่
อืม
บุรินบุรินเอานินจาแรงนะ
คือคือคือนินจาตัวนึงอ่ะมันชอบแอบไปนั่ง
เออ
มันชอบแอบไปนั่งข้างนอกต้องมีคนไปไล่จับอะผมว่าผมหาไม่เจออะ
พี่โยมีพี่โยได้ใช้ skill นั่งปะ
ไม่ได้ใช้มันใช้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าคุณโยเป็นคนเดียว
วิ่งตาย
ไม่ผมเห็นมันใช้ตอนเปิดเกมเลยอะ
มันมันใช้ได้แต่ว่าเสกมันวิ่งใส่พี่มัน
ไม่ไม่เราเราปรับ
ไม่มีโอกาส
เกมใจเย็นเอา
ไม่เดี๋ยวเราต้องเอาอย่างนี้ต้องเปิดเกมมันต้องวิ่งไปเลยว่าอย่ารอเพราะว่ารอมันจะนั่งได้แบบเยอะมาก
ไม่ไม่เอาคุณเพชรลง
ลงแทนใคร
เอาเพชรลงเหรอ
เอาคุณเพชรลงบูทมันเลย
ลงแทนใครพี่
เราเราเราไม่ต้องสนใจเศษมันไหม
ไม่ได้
คุณเด๋อก็ได้คุณเด๋อ damage เท่าไหร่
คุณเด๋อ damage ร้อยหนึ่งคุณเด๋อ damage ร้อยหนึ่ง
โอเคแทงแทงคุณเด๋อแทงคุณเด๋อคุณเพชรลงแทงคุณเด๋อ
เอาอย่างเงี้ยพี่ เอาใช่ไหม
แต่คนเหลือทำ damage ได้เยอะกว่าเพชรหรือเปล่า
ไม่ไม่จบมันเลย
อ่าโอเคเอาเอาเอานะ โอเค
ให้ให้ผมไปจับตัวหนึ่งป่ะ
ไม่ต้องจับนินจาจับจับเสกจับเสกตัวหนึ่งตัวนึงให้ให้ผมหรือคุณเพชรฟรีคนหนึ่งอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเกมอ่ะเราต้องกด buff เสร็จเราต้องรีบไปเลยอย่ารอให้มันนั่งนอน
ได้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 
ยิงยิงแล้วมันติด stun นะ
ใช่ใช่ถ้ามันนั่ง buff อยู่แล้วมันยัง buff ไม่เสร็จอะเราไปยิงมันก่อนอะมาติด stun
มันมีไฟป่ะมันมีไฟป่ะ
มันมีไฟด้วย มันวาง buff ไฟด้วย
ยิงเสกไป
ยิงเคลียร์เสกเลยคุณ
แล้วแล้วคุณเพชรอาจจะต้องไปหาไอ้นี่ปะ snipe ที่มันชอบนั่งไอ้ตัวขวามันชอบนั่ง
อืม
ผมหาไม่เจอเลย
เดี๋ยวกดกด buff แล้วเดินกด rune ตามมันเลยนะ กด buff ก่อน
ครับ
เออ buff ผมเสร็จ
ไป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 
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วคิวฮาร์ดขึ้นแล้วนะ
เอ บี แล้ว เอ บี แล้ว
แป๊บนึง
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์เอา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 
นั่งนั่งนั่งอยู่น้องปุ๊กปิ๊กเออน้องปุ๊กปิ๊กนั่งอยู่เออสวยพี่
ระวังระวังเธอ
สวยมากสวยพี่เพชรโดนพี่เพชรโดน
โดนโดน
เอามาเอามาเอามามา
มีมีผีนะมีผีมีใครไม่รู้
เดี๋ยวเนินเดี๋ยวเนิน
ผีมันผีมันผีมัน
พี่โยโดน
โอเปอร์โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์คุณโยมาคุณโยมา
พี่แม็กพี่แม็กโดนนะ
เอาผมโดนผมโดนครับโอเค
คุณเพชรอยู่ไหนคุณเพชรอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังอยู่หลังอยู่หลังเธอไปหาพี่หาหาพี่แบงค์ไปหาพี่แบงค์
ใครคุณเพชรใครคุณเพชรใคร
ยิงนินจาอยู่เพชรยิงนินจาอยู่พี่ยิงนินจาอยู่
ก็ได้บีเอ็ก็ได้พี่แบงค์
คุณโยระวังคุณโยระวัง
เฮ้ยบีเอ็มิด
แล้วอ่ะมันนี้ผมอีกแล้วมันจับผมด้วย
จับจับโดนจับโดนจับโดนจับ
ดิสในดงที่ในดงนะตัวหนึ่งที่ในดงนะตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ดูเลือดให้หน่อยนะดูเลือดให้หน่อยนะ
โอเค
ดูเล่นดูเล่น
เฮ้ยไม่ต้องผีไม่ต้องผีไม่ต้องจับ
ปล่อยผีมันปล่อยผี
ตายคู่ตายคู่
โดนจับ
พี่แม็กพี่แม็กระวัง
เตะกลับเตะกลับเตะกลับไปปล่อยเตะกลับไปปล่อย
พี่แบงค์ตื่นพี่แบงค์ตื่น
เตะกระดิษผม
โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
ต้องจับเสกให้ผม
จับเสกหน่อยจับเสกก่อนจับเสกก่อนเธออยู่ไหน
อยู่ข้างๆ
เอาคอนเซนเอาคอนเซนหน่อยคอนเซนหน่อยเอาคอนเซนหน่อยคอนเซนหน่อย
เผาเหรอ
ไปนึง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 
ไปเลย
โล่เปิดโล่เปิดโล่
มานาเขาหมด
ได้
คอนเซนขึ้น
มาหมดมาหมด
คอนเซนขึ้น
เขาไปยิงพระได้ไหม
ชุบเธอไม่ได้ว่ะ
คุณนั่งนั่งนั่งไปปกติแม่งนั่งอีกแล้ว
เฮ้ยเป้าหมายอยู่ในเป้าหมายอยู่ในฐานะชุบไม่ได้
พี เค แซด พี เค แซด
เซนขึ้นเขาเซนขึ้น
เขาชุบเธอไม่ได้
ชุบพี่แบงค์ก่อนพี่แบงค์พี่แบงค์
ชุบแล้วชุบแล้วระฆังแล้วระฆังแล้ว
แล้วชุบได้ปะเฮ้ย
แตกแตกมันแตกมันแตกมันโดนสะท้อนแตกโดนสะท้อนแตก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาบุดเลยบุดโอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
บูตัวไหน
เนี่ย
จุ
นั่นแหละบูทนินจาเตะก็ได้เตะก็ได้
เตะตัวนั้นเลยรถพี่พี่ชุบแล้ว
ให้โดนจับให้โดนจับให้โดนจับ
มันเซนขึ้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 น
จับเตะผมจับเตะเตะ
ระฆังแล้วจับเตะไว้จับเตะไว้ตัวนึงโอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์เปอร์เปอร์ปั๊มปั๊มปั๊ม
มีผีมีผีเปิดโล่
ผมโดนจับรัว
แม่งเอ้ยโดนจับอีกแล้ว
เซนไม่มาเซนไม่มา
พี่คุณแม็กช่วยคุณช่วยช่วยพี่แบงค์คุณแม็กช่วยพี่พี่แบงค์
ตัวไหนเตะตัวไหน
อยู่ข้างหน้าเลย
เซนไม่มาเซนไม่มา
นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละเออนั่นแหละ
ๆเพชรยิงเพชรยิง
ได้ได้ได้แป๊บนึงนึง
ลองผีเธอลองผีลองผี
โดนโดนสวย
เออผม
ขึ้น
เปิดโล่เปิดโล่
ยิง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 พระเห็นพระปะ
พานั่นน่ะ
ไม่ไม่หาตัวเองเก็บเก็บ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่แบงค์ผมชุบพี่ผมชุบผมชุบระฆังแล้วพี่
ลองผีลองผี
โอเปอร์เปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
โดนดีอีกแล้ว
โอเปอร์ต่อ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 คอไปคอไปคอไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ต่อยพี่แบงค์ไม่ได้ต่อยพี่แบงค์ไม่ได้ต่อยคุณแม็กดีได้หน่อย
ตาบอดตาบอด
ข้าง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 คุณแม็กข้างข้างคุณแม็กข้างข้างนี่ตัวข้างข้างพี่แบงค์เนี่ยเห็นปะ
เซนขึ้น
เพชรบูทเพชรบูท
คุณแม็กดิดตัวคาถาอยู่เว้ยคุณแม็กดิดผิดตัวอะไรนั่นแหละเอาไว้ตายตายตาย
ตายตายจะตาย
ขังแล้วขัง
มันหายตัว
ลองผีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเผลอว่ามัน
มันเผลอมันเผลอ
แป๊บนึงนะ
พี่แบงค์ผมจะชุบนะหกวิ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 
โดนจับโดนจับโดนจับ
ผมชุบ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 พี่แบงค์โอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์
แม็กแม็ก
ละครั้งละครั้ง
เอามาเอามาเอามา
โล่โล่โล่
ขึ้น
เอาพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพา
โยโดนพี่โย
นี่นี่นี่พระพระเห็นปะเห็นพระปะ
จับพาจับพา
โอเปอร์พระหน่อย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 
บูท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 
จับจับคอนเซนหน่อยคอนเซนจังหวะนี้คอนเซนคอนเซน
ผีพาแล้วผีพา
ต้องจับพระว่ะ
ขอคอนเซนรัว
ให้โดนจับให้โดนจับแป๊บนึงแป๊บนึงให้โดนจับ
ๆรัว
ละครั้งละครั้งโอเปอร์สามสองหนึ่งโอเปอร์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 
ระวังฝั่งเราตาย
สี่สิบวิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ให้โดนจับ
ชุบชุบชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบเธอแล้วชุบชุบเธอแล้วชุบแล้ว
จับพาจับพาไว้จับ
พระพระพระมันไว้พระมันไว้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
จับพระด่วน
คอนเซนขึ้นคอนเซนขึ้นนินจามันโดนแตกนินจามันโดนช้อนอยู่
นี่นี่พระพระเห็นพระปะ
ปาพระหน่อย
ยี่สิบยี่สิบวิพี่แบงค์
จับพระหน่อยคุณแม็กจับพระหน่อย
ผมผมเดินอยู่
คุณโย่ไปจับพระหน่อยโย่
เฮ้ยไปโดนจับไปโดนจับ
สิบวิสิบวิ
วิ่งอยู่
สิบวิสิบวิพี่เอาสักตัวสักตัวให้มันตาย
นี่นี่นินจาตัวตัวนี้
ตัวใกล้ๆตัวใกล้ๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เขาโดนเขาโดนผี
ระฆัง
จับโดนจับ
แบงค์โดนแบงค์โดน
โดนจับตายตาย
พี่แบงค์ตาย
ชุบชุบชุบเขาชุบแล้วเขาชุบแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
ทำดีแล้วทำดีแล้วครับทำดีแล้วทำดีแล้วครับทำดีแล้วครับ
ดีแล้วครับ
เออ